ของเขา
ไม่ได้ใส่ของ
ของเขาของอะไรเก่าๆนะ
ว่าอยู่ในของคือ
ส่งต่อไปโรงพยาบาลใหญ่แล้วค่ะแม่คุณตา ส่งจากโรงพยาบาล
ใช้กับหมออะไร
ค่ะ วันนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่าอยู่ว่าอะไรนะ
แสดงว่าหมดเลย
ได้หมดนะมีต้องสั่งไปเชียร์
เลือกถังแต่10 โมง
ตึ๊บ
แค่ปีอะไร
ใช่เป็นขึ้นโดนเกิดเรื่องกัน
เสีย
ใช่เลย ตัวลูกที่สองนี้ไปตั้งใส่บันไปท่านที่นี้ ใช่ไล่กันมาก
สวัสดี
แม่นครับ อุบลเป้าหมายแรกนี่สิบ่เหลือเลย
ปกติมันจะเต็มๆเนี่ยต้องไล่กันมาก
ครับ
โอ้ยมันรัศมีมันชัด
ว่าที่พักว่าไล่กันมาก
ๆค่ะรัศมีทิศทาง
คือถ้า ล่มบทถึงมันไปคือ
มันมีร่มบน วันนี้ต้องใช้เวทมนต์แน่ๆเลย ลงทีเดียวมันแตกสั่นๆนะ ใช่ไหม วัดเดียวก็แตกเลย
ต้องเข้มข้นด้วยนะรู้สึก
ที่แจกที่แจงเลย
<laughs>
อันนี้มีแต่บุญ ต้องถวาย หลวงพ่อ
บ่ผ่าน ไป ส้มใจเลือด
มันคือพระจันทร์ มันใจสองอันด้วยกัน มีอภัยภูเบศรน้อยหนึ่งแล้วก็ความเกลียดของมันเกิดไม่ได้
ครับ ไม่ได้
น้ำก็ดีแล้ว
ข้างในเป็นของเหลว
เขารู้บางคนค่ะ
อาหารโดยไม่ต้องเคี้ยวออให้กินหลังอาหารน่าจะกินคอร์สหลังอาหาร โดยพวกหมูเละ ซู
ก่อนนอนไหม
เขา น่าจะกิน เขาก็ให้กินน่าจะกินคอร์สหลังอาหารน่าจะหลังอาหาร
เห็นทุกครั้งที่เขาออกมาส่วนใหญ่ไม่กี่ฟังด้วย ไม่ได้
มันแปลเป็น มันก็ไม่รู้แปลถูกแต่ว่าก็น่าจะ
อืม อ๋อนี่เอาเครื่องแปลเหรอลูก
ใช่งานไทยเรื่อง ก็มีแต่
อันนี้เป็น
อันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
โอ้ยวันหลังหนูก็สอนป้าหน่อย ใช้มาทั้งชาติยังไม่รู้ว่ามันแปลเป็น
ไม่เคยใส่แก
เดี๋ยว
ในเครื่องของป้า
เห็นแล้วนะเห็นก็
แล้วก็ดาวน์โหลดมา
ม้วนเดี๋ยวค่อยโอนเด้อ
เหรอ
ก็ ได้
โอ้ตาถั่วอยู่เลยหัวชาเขียวเลย เอาไหมอะ ตาถั่วๆไม่ค่อยเห็นเลยสีเขียวนี่มันเป็นบ้าเลย คนบรรยายนะคนไม่ต้องเป็นหรอกคนจักอยู่ว่าดีหยอกเขาอยู่ มันอยู่น้ำยายเมื่อ
อะไรก็ไม่เท่าลงลิฟต์ลงอุ้ยแสบตาแท้นะแม่อุ้ย
ไปลงเขาล่มที่บ้าเลยสิ เสีย
ไปซื้อขนมย่างก๋วยเตี๋ยว ลากล้อเสียงถนนทหาร
ไม่ได้ฟังแล้วจะดูดีใช่ไหมไอตอนจบเลยพี่บ้า
จอดไปถึงโรงพยาบาลค่าย ก็ได้จอดรถ
ทีแรกฟังดูดีมากเลย
มีสามคนเจ้าของ
เห็นเสียง
จัน
ร้านแล้วก็
ไม่โตลั่น
จัน
น้องแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่
จัน แต่เข้าคนคือกันเนี่ยต้องคุยกัน
เอาว่าแล้ว
ต้องภูมิใจเป็นคนสำคัญ
ดีที่ยังว่าในเทียงความปานนั้นมา
ภูมิใจ
ยังประคับประคองได้อยู่ ยังไม่ถึงขั้นนั้น เสื่อมีโยมเลยมันดันไปแบบนั้น
เขาเดินลงไป
ลองความมีชีวิต
อุ้ยสวยจังขนาด ไปกันเลยยางลงไปแล้ว
เขาตรงไปตรงมานี่น่ะ
นะ
พวกพี่บ้านนี่บ่มีเล่ห์เหลี่ยม พอใด
สวยจัง
นะ คนน้องเขาว่าสวยจัง
ก็จะไปย่างไปใกล้ๆแล้วว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยแสบตาพะนะเดี๋ยวมา
ไม่เห็นบ่ไอ้ ที่มันเจ้ารู้จักพวกพี่บ้า
เดี๋ยวมันเปลี่ยนไป
มันมีความคิดลึกซึ้งบ้าๆบอๆมันอยากให้คนเห็นใจมันก็เฮ็ดบ้าขึ้นมา
เจ้าของร้านก็เลยโอ้ยขอบคุณทำไมคุณถึงได้นะ
เป็นเรื่องเลย
ได้กินของจากร้านให้เขา
ได้ของ มา
ภูมิใจเถอะพี่บ้าส้มน่ะ
แต่ว่าหน้าตามันก็บ่เป็นคือผีบ้านี่แม่
โอ้มันบ่เป็นบ้าคือโตนั่นล่ะหน้าตา
ภูมิใจรอบสอง
ไม่ ก็โตกันยังหน้าตาดีดี เผลอบ่ได้ อ่อนแออ่อนแอ
เขาไปซื้อแม่ละนนท์ เขาให้ไปบึกเมียไหลโทรหาแม่ยังไม่ให้
เขาไปในเซเว่นไหนยังว่า
คือนั่งหมู่บ้านนี่นะไอ้นั่งคู่นะ
กูอยู่เกาหลีวันนี้หา
จะได้ภาษา
หมดสิ้นเดือน
ภาษา
เออสั่นละไป
หมู่บ้านหมู่ก่อนนะ
ภาษาญี่ปุ่นก็ไปได้
ตอนอยู่น้ำแม่กับส่ง ตึงไว้
ตอนนี้แต่ตอนนี้ไม่เป็นภาษาอังกฤษ
ว่าเจ้าของเป็นนะ
ภาษาญี่ปุ่น
เออ ทุกโทรหาแม่
ว่าไปให้หน่อยไปวัดสุดกระโปรงแล้วเราใส่กระโปรงนะหมุนตะลิอูตะลิอู คนมามันเป็นนางเอกแขก หมุนกระโปรง อันนี้ผู้ก็จะได้แล่นขึ้นผู้ลงผู้ลงผู้ขึ้นผู้
บอกว่าแต่ว่า เป็นบ้าน
มันอดไว้เลยเดี๋ยวเบิ่งนกฮูก อดไอ้ความมัน ความหลายแบบไอ้ ไปพิมพ์ไว้
ได้ครับ
เรื่องอะไร
อันได้กับลูก
เราเหตุการณ์พอจะเล่าเหตุการณ์ในเซเว่นให้ฟัง
เราไปเข็นรถอยู่แม่เข็นรถอยู่
เจ๊สวัสดีค่ะ
เอาของนะคะแล้วเรามานำอยู่แล้วเราก็ลุกขึ้น อ๋อมาเป็นนางจ้าเดี๋ยวหนูขอถอยรถไปได้เสียคน เราไม่ได้ใจนี่เราออกมามันนางอยู่สิ หรือว่าเอาหมูเกิดแต่อีนั่น
ไม่ฟัง
คืออีหลาวะ คืออีหลาบางตอนบ่
คือยังคนเยี่ยมหัวนะคะ
เออเออคืออีหลาบางตอน
เจอช้าแล้วใจเย็น
เลยเข้าใจเขาเลยเป็นบ่
ค่ะ
เออ ไอ้หลาเลยเข้าใจเขาเลยเป็นบ่
ค่ะ
เออนั่นล่ะ
รู้แล้วว่าเราเราเมาหรือเราปวดหัวเนาะในดูเขาคุยกัน
ยังมีปมต่ออีกเพื่อเป็นเฮานี่ย่างหนีโลด กูสิสรุปให้แล้วกูเป็น อันนี้ยังไป
เออ
ภาษานี่ก็ยังปวดแอปวดแออยู่
พยายามให้มี
มันเป็นเฮากับเพนก่อนแล้ว
ใจได้นะโอ้ย
เรา เราไม่ไปแก่กินอันนี้
แบบนี้ต้องเอาไปไว้ร้านทอง
หากิน
เอาไปคุยกับบักกันนั่นแหละ
อะไร
ไม่คืออยู่
หมายถึงร้านออมทองที่เขาตายไปเลยนะ
ไปเห็นอะไรนะ
เขาว่าเท่าไหร่ล่ะ
ไอ้จันจะไปกล้อมเขาได้นะ
อะไรนะเขาเรียกว่าหน่วยกอง
มันหน่วยกอง
ตัวประกัน
ตัวประกันอะไรประมาณนั้น
ไป
ค่ะ โอ้ยนักวิทยามีใส่ว่าได้ว่าจันมันรักษาเจ้าของบ่ได้มันต้อง ให้ผู้ที่เขารักษาเจ้าของ แบบไอ้นกว่านั่นล่ะแม่หนูเกือบเป็นบ้าเลยนะแม่นั่งมา นั่งก็ไปเรียนจิตเลยนั่งเห็นแต่ของที่เป็นนั่งไม่ไปเรียนหมอจิต ผู้รักษาโรคจิตก็เยอะอยู่เมืองไทยล่ะ มีหยังเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปทางเขามันจะไปรักษามันอยู่บุญอยู่อเมริกา ไล่หากัน เครียดเลย อะไรล่ะ
ทำบุญได้100
ทุกระบบ เอาม่วนแล้วดีบ่ได้ก็ฟาดเลยมันแห้งเลย
บ่แก้มันละแบบจั่งใดก็จั่งซั้นล่ะ ยามเพิ่นแก้เอา
แต่ว่างามค่ะงามอยู่ดอก
พรุ่งนี้เราก็เลยว่าจะไปส่งให้คุณเอที่สำนักพระพุทธค่ะ
อ๋อ
เพื่อที่จะได้ส่งสปก
อืม
มันจะได้เป็นหลักฐานว่าเวลาเขา
เส้นรับ
ค่ะอะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ส่งไปหาผมเดี๋ยวนู่นนี่นั่นไม่มีหลักฐานมันก็จะยากกับผมก็โอเคไม่เป็นไร
บ่ว่าเจ้าของต้องมีหนังสือเซ็นรับก็บ่ว่า
ค่ะ ก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไร
โพดอีหลีเด้ซุมนี้ คือหนังสือเจ้าของมีหนังสือด้วยขาดอันนี้บ่ส่งอันนี้มาแล้วมันขาดอันนี้
ค่ะ
แล้วเราก็เขียนว่าได้รับอันนี้มานี่นี่แล้วแค่นั้นหนึ่งเขียนต่อท้ายซื่อๆ
ค่ะ ค่ะ
มันมีกำลังพอดีแล้วอากาศก็ได้
เออ ผู้เทื่อเที่ยวก่อนยังได้ใส่เสื้อเด้เสื้อคลุมไว้ ปีนี้คือมันซุ่มกางเกง คือมันเขาเจ้าหนาวแต่เฮาบ่หนาวบ่
บ่ได้มันหัวแต่เริ่ม
มันหนาว แม่นบ่พระอาจารย์
มันบ่ทันได้
ผู้เทื่อมันได้คลุมเห็นไหมเห็นกฐินไหม
เมษา
ภาพกฐินทุกปีไหมมันได้ซุบเลยเด้ ถ้าได้ใส่เสื้อกันหนาวแบบที่แม่ซุบสีเหลืองแต่ว่าหนาวเติบ
วันนี้มีฝนมาลัดซื่อซื่อดอก
เนาะ
มรสุมมันหลาย
13 ถึง18
บ่ลมหนาวบ่ลงมา
13 ก็
ตอนล่างครับ
สี่
ลมหนาวลงมา
ตอนล่าง
13 ของ
แล้ว
เริ่มตอนล่าง
มันลงมาพอเป็นฤดูฝน
อืม มันก็เลยบ่หนาว
ประมาณที่ ลงมาพอสมควร
มันลงมาต้านไปหยังเขมรอยู่เกือบ
ต้องกินยา
ยังก็ดำรง ถ่ายรูปต้องมีผู้บังแม่นบ่ บ่ซั่นขี้โพสิออก
เออก็ยอมรับความจริง
เก่งแค่90%หย่อน10% เก่ง90หย่อน10บ่ได้บ่ได้ มันหลายกว่านี้บ่ได้ มันสิอาลากอาลายเสียวเสียวเสียว
ไปที่เธอครับไปที่แม่แบบ
ตับทางในมันค่อนแล้ว ตับมันค่อนแล้ว
คิดพอได้เด้อว่าอีแล้ว
ตับมันเขย่าแล้วค่อนมัน หัวใจก็เต้น มันตื่นมันย้าน
ทำผิดใช่ไหมคะแม่
คันสิว่าเขาผิดก็บ่ผิดแต่ว่าเขารู้สึกผิด
ชีวิตของเขาเนาะ
ค่ะเขารู้สึกผิด
ตั้งเป็นของเขา
เอ้า
เพราะเขาไม่ตีว่ามันตรงมาตลอด <laughs> เขารู้ว่ามันสิผิดอยู่ มันสิอยู่ในกรอบอะไรแต่เขาตีกรอบไว้พอตีกรอบมันออกนอกกรอบมันก็คิดว่าอายเห็นบ่ รู้สึกว่าอาย ซื่อๆแต่ซุมเฮาจอบแต่หัวขวนมันซื่อๆบ่ได้ไปเอาผิดเขาเนาะว่าเขารู้ผิด แล้วรู้สึกว่าอาย เลยกลายเป็นกลัว เออเอาสิ
ว่าย้ายหาก็บ่ฟังเนาะ
ใช่
เอ้ยนั่นล่ะ
มักแนวใดเอา
แต่บอกว่าได้บอกว่ามันก็ได้ของนั้นบ่ได้ ไม่ได้ บ่ได้หรอกแม่นี่บ่โหดเลยจังซี่ล่ะมันยังขาดได้ อีหลี ฉันลูกหลานแม่มันแล่นของมันก็จะกินเหล้าเมายาจะอิหยังเป็นอีหยังจะมียิ่งแง่แง่จะกินทั้งยาตะกี้ ลูกไอ้ไม้อ่ะ ลูกผู้ใหญ่ไอ้ไม้อ่ะ ดีน้ำแล้วนิ่งดีน้ำแล้วนิ่งไปอาบหลาดอยู่นำบ่ได้เห็นบ่ บ่ได้ด่าจักอี ไม่ได้ด่าจักคำเลย เออเฮ็ดให้เบิ่ง บ่สอนด้วย บ่ได้สอนหลานว่ามึงต้องจั่งซี้มึงต้องจั่งซี้บ่มี สมัยน้อย ขี่รถไล่เหยียบซื่อ บ่ด่า บ่ได้ด่าอีหลี ว่าแค่ว่ากูให้มึงใหญ่ไว้กูก็ให้มึงตายคาตีนก็ได้แค่นั้นบ่ได้ด่า ขี่รถไล่เหยียบแล่นด่ามีตีมีตีสุดซอยบ้านพ่อแล้ว โง่หลายแล่นสายตรงเสือกว่าแล่น
นี่เอาเสีย ร่องยาสีฟัน
สุดถนน
นอก
มารับมารับ บ่โหดบ่โหด
นะผู้ใดเดียว ของนอกนี่ กัน
อย่าง
เอาไปแปรงแข้วเด้อ
อย่าไปกราบไหว้คือพวกเราเด้อเอาผ้าไหมให้เอาไปกราบไหว้ถึงหัวบอลนู่นน่ะไปใส่
ยัน ยันตะเกาที
ไป
โอ้ยบ้านอยู่หมดอายุเด้อเนาะ
เอาไว้ให้ไปกราบไหว้ แม่ของก่อนไหมล่ะ เออ อาจารย์แม่ให้เอาผ้าไหมไปกราบไหว้พ่อแม่เอาไปใส่
ยาธาตุ
ของ
เยอรมัน
โอ้ยาสีฟัน
นี่ไง
เขาบอกอยู่ว่ายาสีฟัน
มีเตรียมไว้ให้พี่เฒ่าอยู่ ไหม ไหมสุรินทร์
ของเยอรมัน
เรือมันเป็นไหมของ
อย่างแรกครับท่านแพรวจะเอาไปทาขา หลวงพ่อเขาบอกว่า จะเอาไปทาขา
ไม่ใส่น้ำแม่แม่ แม่ใส่ข้างนอกนะ แม่ได้กินกาแฟของมาเล่เลยอยู่เด้ มือว่าได้กินกาแฟของญี่ปุ่นอยู่เด้ จางให้ก็ล้างน้ำล้าง
เยอรมัน
เพราะว่า
ภาษา
ไม่ได้ตีเลยบอกว่าจริง นั่นน่ะร้านโตนั่นแหละ หอมมันอันนี้หอม เออริมโขงอ่ะ ขี้ให้กว่า
หอม
เขาให้บีบไม่ขวด เข้มข้นเข้มข้นนะ
กาแฟเพื่อสุขภาพมันสงสัยผลิต
เหมือนคอลเกตรุ่นแรกๆตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ กินคอลเกตรุ่นแรกๆโบราณเยอะ
เลย
สงสัยข้อเกณฑ์เนี่ยส่งไปเมืองนอก
เหมือนจริงๆเหมือนคอลเกตรุ่นแรกๆรุ่นแรกๆที่มันแบบเราได้กินมาเรื่อยๆอะ
ข้อเกณฑ์เลยนี่ เดี๋ยวก็รู้ ว่ามีละ
ไม่ได้
วาสนาที่เฮามันพวกเมืองนอกจ้ะ มันมีกลิ่นของแป้งกับยาเลย อะไรก็
แปลงไปแปลงมา
ไม่อยากไม่อยากหรอ
ฟันหายไปสองซี่
เอาแปลงที่ไหนที่แถวเนี่ย
แถวนี้พอ
ฟันปลอม
แต่เราหาย
แตกก็แตกออกแตก
มันดีแล้วก็ปวด
ค่อยก็เป็น
มันตายแค่ต่อ มันตาย ตายค่าเลย มันก็ออกแบบว่าเจ็บ ตายค่าดินคือต้นไม้ตายค่าดินนั่นแหละ
ไม่ใช่ข้ามมันอันนั้นลงร่วงไหม
มันสิเพิ่ม
ฟันน้ำมันฟัน
นี่ก็คือเพื่อนคุณยายแล้วมันจะเหลืออยู่ที่ปั้นน้ำนม
ว่า
ยังเป็นต้น
แม่
ทุกข์ใจ ขาฟันแท้ขึ้นอยู่
เออขึ้นแต่แขวเขาอยู่แนวอื่นบ่ขึ้นน่ะ เที่ยวทุกที มันแคบแค้นใจ ยามลำบากมันมานั่งกองอยู่นี่ บัดนี้พอรวยแน่มันใจมันคิดแล้วมันเที่ยว เออบ่เหลียวหลัง มันอันนั้น ซุมื้อนี้มันปล่อยวางบ่ได้ มันเลยไปชดเชยย้อนรวยนะนี่ว่ารวยจริงนี่มันไปแล้ว เออ รวยยังบ่จริง
ว่างโครงการเที่ยวชดเชย
คิดมันบอกว่าไปอาดลาดเลยไปเที่ยว มันยังว่างมันได้เนาะ อาจารย์ไปเล็กยังว่าอาจารย์แม่ตอนพวกหนูไปแล้วมีใครมาดูแลอาจารย์แม่หรือเปล่าโอ๊ยมาม่าอาจารย์แม่ก็มีกินเอาเองก็ได้หรอก มันด่ากินน้ำผู้ใดหรอก หัวว่าซั่นเอ้าว่าซั่นได้มันว่า เลี้ยงมาผ้าใหญ่แล้วแข็งแรงก็ติดปีกว่าซั่นเนาะ ไปอาดลาดปีกตกเลยเคยมา ปีกหัก มาซ่อมรักษา
ทรงนี้บ่แม่นแค่ปีกมั้งครับ
เนาะว่า เออให้อยู่พ่อ มันสิบ่ได้นะอย่าเร่งเด้อ มื้อนี้เพิ่นเลยมาเอาทรัพย์เพิ่นก็ฟ้าวขี่มอไซค์มา อีหลามาหยังน่ะ มาที่ไหนเท่าไหร่มาเอา หนูให้อาจารย์เอ เออ เฮานี่ล่ะบอก มาแต่ว่าเฮาก็เลยมาให้ บ่แม่จะเว้าหนังจีนขึ้นมาว่านั่งรู้หมดมา
ในข่าวก็รู้ค่ะแม่
แต่กี้แม่บ่รู้เด้ว่าซุมนี้แอบ บ่รู้คือบ่ได้หัวซาเขาพอเว้าเรื่องอันหนึ่งมันตัดตึ๊ดตึ๊ดเว้าเลยเฮ้ย ชุมหานี่แหม่
อยู่
ไอ้หนุ่ยเหมือนกัน เออตอนหลังมาจังฮู้
บ่เห็นโดนเลย
เออสงสัยติดธุระ หารายได้ไอ้จ่ายค่างวดรถเนาะ
ถ้าเข้าช่วงกฐินสวดได้เนาะ
ค่ะ นางอาจสิลืมก็ได้
ว่าต้องเอา อันนี้ส่งมีโอกาสที่จะเห็นนะ
ชาวสวนก็ดีใจผู้มดค่ะ
เฮ้ยก็ดีแล้วเนาะ
เป็นหยัง
พันธุ์จะอยากแล้วเนาะ มันสำเร็จ
เออ ไม่ว่าดี เกิดก็เป็นยังไง
สู้อากาศหนาวบ่ได้ก็เลย กลับขึ้นมา วนมาพานเกิดมา
ก็เป็นเรื่องบุญดีนะ ไม่บุญแก่ใช่ไหม ไม่สังเกตแต่ละคนมันมาไม่มีอยากทำอะไรเนี่ย พวกไม่บุญพวกก็ใส่ใจบุญเหี่ยวลงเหี่ยวลงหายปั๊บเลย
บ้านพี่สาวแม่น้ำท่วม2 เมตรค่ะแม่
เอาอยู่ที่ใส่
เขาบ้านเขาแบบเขาจะทำบ้านทรงสูงค่ะ
เขาอยู่เป็นซิ่งแล้ว
บันได12 ขั้น
สิงห์บุรี
ค่ะสิงห์บุรี ยินบุรีแล้วน้ำมันข้ามฟากข้ามฟากอีกฟากหนึ่ง ข้ามถนนไปอีกฟากท่วมอีกฟากธรรมดามันท่วมแค่ฟากเดียววันนี้มันข้ามฟากไปท่วมอีกฟากนึงด้วย ท่วมหนักมาก
หายก็เก่า
อยู่บ้านค่ะ
ลูกคุณอยู่ที่บ้าน
เขา จะทำชั้นสองสูงมาก แต่พอน้ำลด เขาก็จะอยู่ข้างล่างค่ะแต่ถ้าน้ำลดก็ทำแต่ว่าบ้านจะพังบ่อย บันได7 ขั้นค่ะสิงห์บุรี
ย่างไม่เกิน หลวงพ่อสรุปว่ามันขี้เกียจ ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่ว่าตามหลวงพ่อซื้อ
ผู้เฒ่ากล้วยหลาย
เอาหมูย่างก็ตำแจ่วส่งเนี่ย
เมื่อย โรงพยาบาลประจำจังหวัด ปี89 ลูกหลานเล่าแบบเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลเขาไปเสียหลานสาวนะคะ เขาประสานกันเอาแม่ไป
เออกันนานๆมีลูกหลานอยู่หันนี่เขาเฮ็ดไป มันแง่งไปเรื่อยๆเอารายงานกับฟังเขาแก้ว่าได้หรอก
ค่ะ
ทางนั้นเขาแก้
น้ำอ้อน
เออมาสาระ
ร้านเล่าเป็นหมออนามัยหลายคนอยู่3 คน
หลายคน เขาดูแลผู้เฒ่า
คนหนึ่งก็เป็น ผู้ซอยหมออยู่โรงพยาบาลที่ย้ายไป เขานั่นแหละเป็นคนสั่ง มา เรียกคอให้สุดท้ายที่นี้
หลังจากสตอเก่าแล้วก็ต้องบอก
เตรียมพร้อม
มันไปซื้อ ร่างกาย
ค่อยๆมือเอา ให้ก็ทรมานมันนะคะ ค่อยมือเอาค่อยมือไปมือไป
แต่เราค่อยอ่อนลงอ่อนลง
เห็นว่า ฮะ พ่อใหญ่อยู่เฮือนปั่นจักรยานแต่ตี 4หลานน้อยลงมา ตกใจ คุณตาปั่นจักรยานอยู่กับที่อย่างเสียก็คิมลงบันไดลงมาพอดี
มันก็มืดๆเนาะ
ผมขาวๆตี 4ลุกขึ้นมาปั่นกูมือแล้วเมียไหมล่ะ
ผู้เฒ่าบ่ได้นอนหลาย
ค่ะนอนหน่อยๆแล้วปั่นแล้วว่าต้องแข็งแรงแล้วว่า แล้วก็ปั่นหลังตรงที่ดีเลยแหละที่แบบ งานเก๋ก็เขา พอได้เงินพิเศษแม่ก็ไปหาสงเคราะห์แล้วนั่นแหละ ไปฉาบเดี๋ยวละ20 30 40ต้องเอาแบ่งข้าวให้เราที่พระอาจารย์ วันพระวันโกนเอาแบ่งข้าวให้ แต่วันปลายเดือนให้แบ่งพันวันธรรมดาเอาแบ่งข้าว เพราะว่าเราสิอ่างเขาอย่าไปคุยมุกนั่น เราสิเอาแบ่งพันหรือว่าจะไปแลกเขาบอกว่า คันสิแลกต้องซื้อของสินะพระอาจารย์ มุมตรงข้ามนะ ผู้เฒ่าหัวใส อย่าไปขี้คุย ซุ่มเฮาก็เลยใสก็เล่า เอาแบ่งเศร้าไว้จ้า
ร้านค้าเขามีกฎอยู่
ค่ะเขามีกฎของเขาคันสิแลกแบ่งพันต้องซื้อของ
มาซื้อของเขาบ่แลกให้
แม่น
เขาก็ไว้ขาแลกกับเนาะ
ค่ะ เขาไว้ใช่ไหมที่แรกหมดแล้วโอเคโอเคเขาก็บ่เข้าใจเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปซื้อโดน ขาเราผู้เฒ่าเนาะเขาก็บ่ไว้ใจเมื่อไหร่
มันก็เป็นกันไปได้
ค่ะเขาเคยไปซื้อโดนแล้ว
เขาสิแลกคือเขาเดี๋ยวบ่มี
30-40 ปีแล้วนะบ่ได้เข้าร้านช่วงนี้
แล้วเขาเตรียมจะไปแจกแลกให้ลูกค้าซื้อของไป แต่เขาบ่แลกให้เรา
รักผู้เฒ่าเลยผู้เฒ่าเลยนี่คุย
พิเศษบ่มีเลยคันซื้อของบ่มีนะ อยู่ทางไหน
แล้วมีสุดดังบอกว่า ผู้ใดอยากใส่ปฐมจอกๆก็บอก สั่งมาแล้ว ผืนหนึ่ง
ชุดไทยศิลดาค่ะแม่
ไม่รู้ว่าไทยหยังเหรอแต่ว่ามีแต่ปฐม มันถือมันขายถือ มันขายราคา1,300เลยเหรอแม่ก็เลยซื้อ หกตะกอไม่มีผู้ซื้อเล่าหลาย ก็สิปิดขายแล้วล่ะแม่ก็เลยสั่งเอากดเอาเลย
ก็สั่งไปแล้วก็เป็นโรงครัว
ขายโรงครัวสิคะ
สั่งกัน700 บาท
ไปใหญ่เลยเหรอคะประมาณกว่า
สูง40 40ขนาดก็ประมาณ
ประมาณ
ไป30 ปี
โอ้งามเลยโรงครัว
เวลาเดิน
ที่แรก
ออกไว้ออกไว้
มันสิสั่งลองสั่งจนเสร็จเนี่ย60,000 กว่าบ่สั่งแม่
เท่าไหร่ก็ไป
ไป600
เฮ้ย เอากระดอก
เอาธรรมดา พ่อเบิ่งอยู่
ค่ะพ่อที่ มันจะสีเหลือง
เดี๋ยวสิลองเบิ่งก่อนมันบ่ ศาลาการเปรียญ
ค่ะ
เดี๋ยวมาลองเบิ่งก่อน
แต่มันจะเป็นทาง
โอ้ ชุมนุมสิมีป้ายโรงครัวเหรอเด้อ อันนี้จ่ายค่าป้ายโรงครัวมาเด้อ จะได้
เนี่ยเอาฟัน
สวยสวยสวย ป้ายโรงครัว
สูง 40 ขึ้นอันนี้ก็ไม่หลายแต่ ฉันก็เรียนรู้หน่อย
ค่ะ
มันแบบมีหางด้วย คนก็
อันนี้ป้ายติด เอ้า ก็เฮ็ดเป็นเสาขึ้นนี่นะ เฮ็ดเป็นเสาขึ้น ข้างหัวยกขึ้น
สั่งตัวนึงมันสิ
กัน มันโทรมาล่วงหน้าแล้ว 1 วัน
บอกสาย
พอได้ยิน พอได้ยิน โอ้ย พะนะ ได้ยินทางภาษาว่าบ่สะ บ่ว่าง บ่สะ บ่ว่าง เราก็รู้ว่าบ่ว่าง แต่ว่าหยังเด้ บ่ได้ว่า บ่ได้ฮู้ว่าบ่ฮู้เด้ แล้วฮู้เสยว่าแม่เลื่อนมาวันที่ 14 นะคะ เดี๋ยวหา